คือตอนแรกเนี่ยนะครับก็ได้รับการติดต่อจากนิตยสาร Vogue Thailand นะครับโดยคุณปุ๊กจงกลนะครับซึ่งเป็น fashion director ของ Vogue นะครับ ก็ได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับการ collaboration ระหว่าง Vogue กับ Huawei นะครับรุ่น P40 Pro นะครับโดยทางคอนเซปต์เนี้ยครั้งนี้คุณปุ๊กก็ มีแนวทาง กับทาง Huawei มาว่า อยากได้ภาพเนี่ย ในรูปแบบของการถ่ายภาพ fashion และ portrait คลาสสิกนะครับ
ก็สำหรับแฟชั่นเซตนี้นะคะ เราต้องการที่จะนำเสนอความคลาสสิกออกมา อย่างปุ๊กปุ๊กก็เลยตีความว่าจริงๆ แล้วคำว่าคลาสสิกเนี่ยมันคือคำว่า timeless ก็คือการไร้กาลเวลานั่นแหละ เราก็เลยตีโจทย์แฟชั่นเซตนี้ออกมาเป็น ดึง character หรือว่า iconic style ในยุคต่างๆเนี่ยผ่านนางแบบทั้ง 6 คน เราเชื่อนะคะว่าภาพแฟชั่นเซตภาพนี้ทั้ง 6 นางแบบ 6 สไตล์เนี่ยจะสามารถ represent สิ่งที่ Vogue มองว่าเป็นสไตล์ที่คลาสสิกออกมาได้ค่ะ
ก็วันนี้ได้มีโอกาสมาทำงานกับ Vogue นะคะ ก็เป็นครั้งแรกค่ะที่ได้มาทำงานร่วมกันกับ Vogue สำหรับโบโบเป็นสาวตัวแทนของยุค 50 นะคะ ก็ด้วยสไตล์ก็จะแบบว่า glam ๆหน่อย เหมือนดูแล้วแบบเหมือนเป็นพลังของผู้หญิงอะค่ะ เหมือนเห็นแล้วแบบว่าดูแบบเฮ้ยมันดูมีพลังอะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้รูปเจ๋งมากค่ะ แล้วก็ ตอนเห็นครั้งแรกเลยอะไม่คิดว่าแบบว่าจะขนาดนี้ เพราะว่าโหมด Portrait ของกล้อง HUAWEI P40 Pro เนี่ยนะคะ ก็อย่างที่บอกไปว่าเจ๋งมาก ตอนแรกไม่อยากจะเชื่อตาตัวเองว่าแบบโอ้โห ทุกอย่างคมชัดมากเลยค่ะ แทบจะไม่ต้องแต่งอะไรเลย สามารถแบบว่าลงโซเชียลแบบทันทีได้เลยอะค่ะ
ค่ะก็ถือเป็นครั้งแรกนะคะกับการร่วมงานกับ Vogue นะคะแล้วก็ดีใจแล้วก็วันนี้นะคะแฟชั่นเซ็ตที่ถ่ายก็ค่อนข้างที่จะเจ๋งมากทีเดียวนะคะเกรซเนี่ยวันนี้เนี่ยเป็น Free Spirit ในยุค 70s นะคะก็จะมีเน้นในเรื่องของ movement ท่าทางที่มันแปลกขึ้น อาจจะเป็นท่า pose ที่เราไม่ค่อยได้ทำในชีวิตประจำวันในการถ่ายแบบเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะสำหรับฟีเจอร์ที่เกรซได้ถ่ายไปเมื่อกี้นะคะคือ Golden Snap ค่ะ ซึ่งข้อดีของ HUAWEI Golden Snap นะคะ 1 คือแสดงผลได้เร็ว อย่างที่2นะคะคือ AI สามารถเลือกรูปที่ดีที่สุดให้กับเราได้ค่ะ
คืออย่างแรกที่ประทับใจสุดก็คือฟังก์ชันที่หน้าจอเนี้ยขึ้นมาเป็นเหมือนกล้องทั่วๆไปที่เราถ่ายรูปกล้อง compact นะครับขึ้นมามีทั้ง ค่าตั้ง ISO นะครับค่าตั้ง white balance นะครับแล้วตัว Pro เนี่ยก็จะมีปุ่ม RAW file นะครับแล้วก็ปุ่ม High Res คือ High Res เนี่ยคือ 50 MP เนี่ย ก็จะโชว์ให้เราเห็นเราจะคัดออกหรือ เอาเข้ามาใช้โดยแตะง่ายๆนิดเดียวนะครับผมว่าด้วยฟังก์ชันอะไรต่างๆนะครับที่หัวเว่ยให้มาเนี่ยมันตอบสนองในโจทย์ของการถ่ายภาพในเชิง portrait และคลาสสิกมากนะครับเชื่อว่าหลายๆคนคงหลงรักเจ้าเครื่องนี้เหมือนผมครับ